ตอนนี้นะคะ อยู่ไหนคะไอ้โผล่หัวมาเร็ว จุ๊บ เราจะมาแนะนำการพายเรือนะคะ เมื่อกี้เราถามไกด์มาแล้ว เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไปทางซ้ายเราต้อง อะไรนะพายทางขวา ใช่จ้วงขวาเยอะๆ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปทาง นี้เราก็ ต้องจ้วงซ้ายเยอะๆ แล้วถ้าเราจะเลี้ยวนะคะ เราอยากสมมติว่าเราอยากจะเลี้ยวไปทางซ้าย เราต้องแบบเอาไม้อะ กั้นน้ำแล้วแบบก็จะวู้ แล้วเราก็จะไปไหนล่ะ เราก็จะแบบหันหัวเรือกลับไปได้ ตอนนี้เราล้างท้ายเลยอะ
ไป
เฮ้ยไป ผิดทาง เอาใหม่นะเฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บไปหมวก มาแล้วไม่เป็นทรงแล้วว่ะทุกคน ถอดนะ ถอดหมวกนะคะตอนนี้
ที่คาดผมก็แบบ ช่วยที่คาดมาทำไม
<laughs> จริงวันนี้ที่เรามานะคะ แบบว่าอากาศก็แบบไม่ร้อนเท่าไหร่
ข้างหน้าต่อ
ไม่ร้อนมากเออมีที่สวยๆเยอะๆ
แต่ก็ร้อนอยู่
แต่ก็ร้อนอยู่ ถ้าใครจะมาก็สามารถเอาปลอกแขนมาได้นะคะ อ้าว เรืออันนั้นเรือ นุ้ย
ที่เมียไม่หัน
ชนชน
โอ้
เลี้ยวขวาไป